ครับเดี๋ยววันนี้เราจะลงพื้นที่นะครับเพื่อมาเยี่ยมชมสายพันธุ์ข้าวปลูกสายพันธุ์ใหม่ของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วาย ที หกเจ็ด นะครับ วาย ที หกเจ็ด นะครับคำว่า วาย ที ทุกคนก็จะคุ้นเคยกับสายพันธุ์ตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับหกเจ็ดเนี่ยก็คือว่าเปิดศักราชใหม่นะครับปีหกเจ็ดนะครับก็เลยเรียกติดปากกันว่า วาย ที ปีหกเจ็ดกันนะครับก็มาเยี่ยมชมแปลงจริงนะฮะในเขตทางจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับเรามาดูว่าเปรียบเทียบของแปลง วาย ที หกเจ็ด นะครับว่าเป็นกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอันนี้อายุข้าวก็อยู่ประมาณเกือบๆที่จะหกสิบวันนะครับหกสิบวัน มาดูลักษณะใบนะครับ ใบนี่เขียวเขียวยันปลายเลยนะเขียวยันปลายเลยนี่นะครับนี่นะกล้องเข้าไปดูเลยนะครับใบตั้งเขียวยันปลายนะเรื่องการแตกกอนะครับ นะตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการขาดน้ำระบบชลประทานของทางกาฬสินธุ์นะครับอาจจะยังไม่ทั่วถึงเท่าที่ควร นะครับก็ดินยังชื้นๆอยู่ แต่ที่มีความแตกต่างที่จะให้ดูวันนี้นะครับอันนี้คือผลงานของ วาย ที หกเจ็ด แล้วก็ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับปุ๋ยตราแมวเงินที่เราใส่กันนะที่เราใช้กันรอบแรกเลยก็คือเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของตราแมวเงินนะครับ สามสิบ ขีดหกขีดสี่ ป้ายเหลืองบวกกับไทแคปแฮปปี้เดย์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเป็นฮอร์โมนชุด วูซานพีนะครับอันนี้ก็เรามาให้ดูความแตกต่างระหว่างแปลง ของ วาย ที หกเจ็ด กับแปลง สี่เก้า ที่อยู่ข้างๆกันเลยนี่นะครับอันนี้ดูความสูงผมเปรียบเทียบจากความสูงกันง่ายๆเลยนะครับนี่เข่าแล้วนะครับเข่าแล้วนะตอนนี้ก็เสมอเข่าเลย ลักษณะของใบ วาย ที นะใบสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขียวยันปลายนะครับ วาย ที มีเอกลักษณ์โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือไม่แนะนำให้ใส่ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับลดการใช้ยูเรียได้เลยนะครับแล้วก็การปลูกไม่ต้องปลูกให้ถี่มากนะก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลก็เพียงพอแล้วนะครับ มาดูแปลงนี้นะครับอายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด วันนะครับแล้วไปดูแปลงข้างๆกันหว่านตามหลังอยู่แค่สองวันนะครับมาดูกันเลยอันนี้ก็เลยหัวเข่าผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูแปลงข้างๆกันเลย นี่ครับ นี่ครับ เลยยังไม่ถึงหัวเข่าเลยนะครับนี่ หว่านต่างกันสองวันนะครับใส่ปุ๋ยไม่หยุดเลยนะครับใส่ปุ๋ยไม่หยุดเลยนะครับก็เพิ่งไปปรึกษาที่ร้านมานะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรกันดีนะครับข้าวสองแปลงนี้นะครับระหว่าง วาย ที นะครับ วาย ที ของร้านไทยเจริญพาณิชย์แล้วก็กขสี่เก้านะครับหว่านต่างกันสองวัน ต่างกันเยอะมากเลยนะครับอีกแปลงหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งเข่าเลยนะครับอีกแปลงหนึ่งเลยเข่ามาแล้วนะครับนี่ก็คือผลของการดูแลรักษาของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับด้วย พันธุ์ข้าวปลูกใหม่ล่าสุดนะครับ วาย ที หกเจ็ด นะฮะแล้วก็ปุ๋ยตราแมวเงินบวกไทยแคปแฮปปี้เดย์ นะครับ ครั้งเดียวครั้งต่อไปก็เดี๋ยวรอน้ำมาอีกสักสองสามวันเราก็จะมาทำการหว่านปุ๋ยรับท้องแล้วก็ฉีดชุดบำรุงท้องนะครับหนอนกอเชื้อราเพี้ยกระโดดครบทุกชุดเลยในการทำนาครั้งหนึ่งเลยนะฮะอย่าลืมนะครับ ต้องฉีดให้ได้คือหลังจากหว่านปุ๋ยรับท้องนะหรือว่าปุ๋ยหมากปุ๋ยมาเนี่ยห้าถึงเจ็ดวันต้องฉีดให้ได้เลยหนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองฉีดตอนก้มนะครับตอนเริ่มเป็นน้ำนมเนี่ยเพื่อรับรวงนะครับในหนึ่งฤดูกาลสองครั้งนี้สองระยะนี้ควรจะฉีดให้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูแปลงกันเลยนะครับไปดูบรรยากาศของแปลง วาย ที และปุ๋ยตราแมวเงินบวกไทยแคปแฮปปี้เดย์กันนะครับ กล้องให้ดูเลยนะครับให้ดู กว้างๆเลยนะครับเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งตรงนู้นนะครับ หว่านก่อนนะครับ ที่เห็นเหลืองๆตอนนี้ก็ วาย ที เราแซงกันหมดแล้วนะครับบำรุงของแมวเงินบวกไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับ แตกต่างกันชัดเจน
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning. Carried away by a moonlight shadow, lost in a riddle
วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมแปลงจริง นะครับ สายพันธุ์ข้าวปลูกที่กำลังได้รับการกล่าวถึงกันมากที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับ วาย ที นะครับ วาย ที ปี หกเจ็ด นะครับ วาย ที ปี หกเจ็ด นะครับอันนี้เรามาดูแปลงนะครับ แปลงทางขวามือนะครับที่อยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับก็เป็น วาย ที นะครับส่วนแปลงทางซ้ายมือนะครับก็เป็นกขสี่เก้านะครับซ้ายมือกขสี่เก้าเนี่ยหว่านก่อนเจ็ดวัน นะครับ วาย ที หว่านที่หลังเจ็ดวัน ใส่ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับสำหรับ วาย ที ปุ๋ยตราแมวเงินบวกกับหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์ นะครับมาดูแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เอาระดับความสูงก็ต่างกันด้วยเลยครับด้วยสายตาเลยนะครับทางขวามือ อันนี้เป็น วาย ที บวกปุ๋ยตราแมวเงินนะครับบวกกับไทยแคปแฮปปี้เดย์ ส่วนตัวนี้กขสี่เก้าหว่านก่อน เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันหว่านปุ๋ยมาแล้วสองรอบนะครับ นี่เลยนะครับส่วน วาย ที หว่านปุ๋ยแมวเงินบวกไทยแคปแฮปปี้เดย์ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ฉีดฮอร์โมนนะครับนี่เลยครับ ความแตกต่างโอ้โห นี่ครับมาดู วาย ที ของเรานะครับแบบปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ ดูนะครับลักษณะใบนะครับใบจะตั้งชันนะครับใบตั้งชันแล้วก็ เขียวยันปลายนะครับแปลว่าปุ๋ยและฮอร์โมนบำรุงได้อย่างดีเลยนะครับนี่เป็นสายพันธุ์ที่ตอบสนองต่อปุ๋ยเคมีเต็มสูตรได้อย่างดีเลยนะครับไม่แนะนำให้ใช้ยูเรียนะครับสำหรับ วาย ที นะครับ วาย ที ปี หกเจ็ด นะครับ นี่เลยนะครับ การคุมหญ้าคุมวัชพืชก็คุมได้อย่างดีเลยนะครับของแปลงอ้ายเต้าหนวดนะครับชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ ครับตอนนี้ก็มาที่ท้ายแปลงนะครับ ของ วาย ที ปี หกเจ็ด ของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ เดินมาความยาวประมาณสองร้อยเมตรเลยนะครับมาที่ท้ายแปลง เขียวยังไงก็ยังเหมือนเดิมนะเขียวยันปลายนะลักษณะของ วาย ที ปี หกเจ็ด นะครับปุ๋ยตราแมวเงินบวกกับไทยแคปแฮปปี้เดย์ แล้วบวกชุดฮอร์โมนวูซานพีใหม่ล่าสุดนะครับนวัตกรรมระดับโลกนะครับจากเยอรมัน มาดูแปลงข้างๆนะครับ นี่ด้านนี้นะครับเป็นกขสี่เก้าวานก่อนเจ็ดวันใส่ปุ๋ยไม่หยุดเลยนะครับ ก็ไม่ทัน ปุ๋ยตราแมวเงินบวกไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับโอ้โห ดูนะครับขวามือกับซ้ายมือนะครับต่างกัน ชัดเจนเอามากๆเลยนะครับ นี่ต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับนี่ มาดู วาย ที ด้วยปุ๋ยตราแมวเงินบวกหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์เจ้าของนาหน่อยชื่นใจดูทุกวันนะครับมาจากร้านขายปุ๋ยขายยามานี่ ไม่มีวันไหน ที่ไม่ลงดูนาสวัสดีครับไอ้เต้าหนวด
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ครับ
ตอนนี้
ข้าวอายุประมาณกี่วันแล้วครับตอนนี้
ข้าวอยู่ประมาณห้าสิบกว่าวันแล้วครับ
ห้าสิบกว่าวันแล้วเนาะโอ้โหเป็นไงบ้างแถวนี้นี่เขาว่าเขากล่าวเขาพูดกันยังไงบ้าง
ครับ ก็ถ้าเป็นดาราก็พระเอกดีๆนี่นะ
พระเอกเลยใช่ไหมโอ้โหอันนี้จริงๆนะครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งฉีดยาไปกี่ครั้งนะครับ
ใช่ครับ อ่าหว่านปุ๋ยรอบแรกเลยตั้งแต่ไม่มีน้ำหว่านปุ๋ยช้าไปนิดนึง
ครับ
ปกติก็ยี่สิบวันจะหว่านแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ยี่สิบแปดวันถึงได้หว่าน
โอ้
หว่านปุ๋ยสูตรใหม่เลยของแมวเงินครับสามสิบหกสี่
ครับ ครับ
แล้วก็ทีเด็ดเลยครับผสมแร่ภูเขาไฟหรือว่าหัวเชื้อปุ๋ยไทยแคปแฮปปี้เดย์หนึ่งกล่องต่อหนึ่งกระสอบครับ
ครับผมโอ้ ครับอันนี้หว่านแล้วหลังจากหว่านแล้วเป็นไงบ้าง
ผลงานก็ อย่างที่เห็นเลยครับ
ก็ โนอย่างที่เห็นเลยเนาะโอ้ลงคลิปให้ดูประจำเลยนะครับวันนี้ชวนผมมาดูเลยนะบอกพี่ไปดูให้หน่อย มันเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เขียวยันปลายเขียวใบตั้งแล้วก็เขียวนานมากเลยนะครับยังไม่หยุดเขียวเลยนะฮะตอนนี้ก็อายุข้าวประมาณห้าสิบกว่าวัน
รอน้ำอย่างเดียวครับ
รอน้ำอย่างเดียวเลยนะครับจริงๆเนี่ยก็ได้กำหนดที่จะหว่านปุ๋ยหมักแล้วนะครับ
ครับ
แต่เผอิญด้วยระบบน้ำระบบชลประทานของทางนี้ยังไม่สะดวกเรียกยังไม่ได้ตามสั่งว่างั้นนะ
ครับ
ครับโอ้โหแล้วมาดูแปลงข้างๆ อันนี้ได้ข่าวว่าหว่านก่อนเจ็ดวัน
ใช่ครับ
โอ้โหห่างกันเยอะมากเลยครับต่างกันเยอะมากเลย นี่นะครับก็คือ วาย ที ปี หกเจ็ด ของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับร่วมกับปุ๋ยแมวเงินนะครับทำการแปลงสาธิตในเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ นะนี่ปุ๋ยตราแมวเงินสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับสามสิบหกสี่บวกหัวเชื้อไทยแค็ปแฮปปี้เดย์นะครับเขียวทนเขียวนานเขียวยันปลายเขียวใบตั้ง นะครับนี่โอ้ยงามสุดๆโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องดูเลยครับ นี่นะครับซ้ายมือกับขวามือของท่านผู้ชมนะครับ เห็นด้วยสายตาเลยนะครับจะจะทั้งความสูงแล้วก็ความเขียวนะครับ นี่เลยนะครับ
He was shot six times by a man on the run, and she couldn't find how to push through.